ก็สวัสดีกันด้วยนะครับพบกับผมอีกแล้วครับในรายการ TMP Gamer นะฮะ วันนี้ผมก็จะมาสอนลงแมพนะครับ แบบสั้นๆและรวดเร็วนะครับ ขั้นตอนแรก โหลด ex file มาก่อนนะครับ es file นะครับ นี่ครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ หาไฟล์ที่เราโหลดแมพมานะครับ แป๊บหนึ่งครับแลกอยู่ ไฟล์ที่เราโหลดแมพนะครับ คลิปหน้าผมจะมาสอนอะไรปะโหลดแมพนะครับ เข้าไปที่ดาวน์โหลดนะครับ ผมเก็บไว้ที่ดาวน์โหลด กดเข้าไปที่แฟ้มนะครับ กดค้างไว้ แล้วก็กดส่งออก กดเลือกเส้นทางนะครับ เลื่อนไปคำว่าเกมนะครับ เกมแล้วก็อันที่หนึ่งแล้วก็มีครับเวอร์นะฮะ กดเข้าไปแล้ว ตกลง ตกลงนะครับ แต่ผมเขียนทับว่าแบบผมลงไปแล้วครับ เข้าไปที่ Minecraft ก่อนเลยครับ แป๊บนะครับ แป๊บนึงครับ มันแหลกนะครับ แล้วมันอาจจะมีเสียงรบกวนด้วย เลื่อนมาหานะครับ ที่แมปที่เราลงไว้ ของผมอันนี้นะครับ เข้าไปเลยนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ผมเข้ามาเล่นเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิ้งโหลดแมปนี้ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าสอนโหลดแมปครับ บาย